ใช้งานกันวัดเยอะนะนี่
เราก็ลดเหมือนกันเรื่องเธอ
เธอรถเยอะก่อ
ต้นนี้เออ
ตรงไหน
เราลดแถวในหมดเลยลดต้นการ์ตูน
ป๊าด มีสี่ดอกเอ้ยมีห้าดอก
อะไรหา
เอ้ยมีห้าใบ
เหรอ
อืม
อืมโอ้โหท่วมเลยแหละ อู้ท่วมเลยแหละ อู้ท่วมเลยแหละ เฮ้ย
อะไร
ดังวุ้ยวุ้ยวุ้ยเลย
<laughs> ต้น
ต้นนี้ โอ้ยลดไปแล้วอ่ะ นี่ไง ยังไม่ได้ลดเลย
โอ้ต้นผู้หญิงไงนะ
อุ้ยรู้สึกว่าจะมีดอกด้วยแหละ ลดต้นนี้กระถางหนึ่งไปเลย ลดแต่ต้นนี้อย่าเพิ่งไปต้นอื่น ต่อไปอีกต้นหนึ่ง
ต้นเราใช่ไหม
ต้นนี้ต้นเธอเหรอ
อืม
ไปกระถางใหม่ นี่นี่นี่ถางนี้ ถางนี้ ไม่ได้ลดเลย กระถางนี้เธอ กระโดน
ฮะ
นี่นี่
ฟ้าดอกเล็กว่ะ
กระถางนี้
อุ้ยต้นเล็กว่ะ
เนี่ยโคตรเล็กเลยแหละ
น้ำจะหมดแล้ว อุ้ยเธอทำไงดีอ่ะมันจะสดคนแล้ววะ
รีบสิเฮ้ย
พอแล้ว
มานี่มานี่ รีบเดินไปตักเลย แล้วก็มาลดต้นเล็กๆนี่อีก